ขยับมาดูทางด้านของ DSI นะคะคุมตัว นอมินีคนไทย สาม คนนะคะของบริษัทไชน่าเรลเวย์ไปฝากขังศาลอาญาโดยทุกคนนั้นให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ส่วนเรื่องของอาชีพมีทั้งรับจ้างค้าขายรายได้ไม่สูงนัก เฉลี่ยเป็นเพียงแค่หลักหมื่นบาทนะคะ ที่หน้าอาคารกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ค่ะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษได้ควบคุมตัวนายโสพลมีชัยนายประจวบสิริเขตและนายมนัสศรีอนันต์ผู้ต้องหา สาม คนนะคะซึ่งเป็นคนไทยเป็นนอมินีบริษัทไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์ สิบ ประเทศไทยจำกัดตามความผิดพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจคนต่างด้าวมาตรา สามสิบเจ็ด และมาตรา สี่สิบเอ็ด โดยผู้สื่อข่าวได้พยายามสอบถามผู้ต้องหาคือนายประจวบสิริเขตว่านายประจวบมีสิ่งใดอยากปฏิเสธหรือไม่และได้เข้าไปนั่งเป็นนอมินีให้บริษัทจริงหรือไม่หรือยืนยันว่าเข้าไปบริหารเองจริงๆหรือมีใครบังคับให้เข้าไปนั่งในตำแหน่งนั้นหรือไม่ต่อมาในส่วนของนายมานัสศรีอนันต์ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามอีกว่ามีอะไรอยากจะพูดหรือไม่ขณะที่นายโสพลมีชัยผู้สื่อข่าวก็ถามอีกว่าเข้าไปถือหุ้นจริงหรือไม่หรือมีใครบังคับให้ต้องพูดอะไรหรือไม่รวมถึงในวันที่ตึกสตงถล่มทุกคนหนีไปอยู่ที่ไหนมีใครให้ที่พักพิงหรือเหตุใดก่อนหน้านี้ไม่ยอมมาเข้าพบพนักงานสอบสวนคดีพิเศษแต่ทั้งสามผู้ต้องหานั้นก้มหน้ารับฟังคำถามอย่างเดียวไม่เอ่ยปากตอบคำถามใดกับผู้สื่อข่าวทั้งนี้ระหว่างถูกควบคุมตัวสามผู้ต้องหามีสภาพอิดโรยและก็ยังสวมใส่เสื้อผ้าตัวเดิมกับเมื่อวานนี้ จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้คุมตัวขึ้นรถส่งยื่นคำร้องขอฝากขังต่อศาลอาญารัชดาภิเษกผลัดแรกโดยผู้ต้องหาทั้งสามรายไม่ได้มีการยื่นขอประกันในชั้นสอบสวนรวมถึงท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนคดีพิเศษไม่ได้มีการคัดค้านการขอประกันตัวเนื่องจากผู้ต้องหาได้เดินทางเข้ามามอบตัวด้วยตัวเอง ต่อมาพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำในฐานะรองหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษเปิดเผยผลการสอบสวนว่าผู้ต้องหาทั้งสามรายพนักงานสอบสวนมีการแจ้งข้อกล่าวหาและสอบปากคำเสร็จเรียบร้อยแล้วในภาพรวมมีหนึ่งคนที่ให้การก็คือนายโสพลอีกสองรายคือประจวบและนายมนัสขอชี้แจงเป็นหนังสือเพิ่มเติมและไม่ได้ให้การอะไรโดยการชี้แจงเป็นตัวหนังสือไม่ได้มีผลต่อรูปคดีเพราะตามกฎหมายจะให้การอย่างไรก็ได้แต่ทุกอย่างให้การแต่ทุกการให้การจะนำมาพิสูจน์ทั้งหมดนะคะโดยประเด็นจะเกี่ยวกับการถือหุ้นบริษัทกระบวนการเปลี่ยนแปลงตัวกรรมการและผู้ถือหุ้นรวมทั้งเงินที่มาของการลงทุนและอำนาจในการบริหารงาน เมื่อถามว่าข้อมูลที่ผู้ต้องหาให้การกับข้อมูลของพนักงานสอบสวนคดีพิเศษตรงกันหรือไม่พันตำรวจตรีวรนันท์บอกว่าบางส่วนยังไม่ค่อยตรงกันในส่วนของแหล่งเงินส่วนเรื่องความสัมพันธ์กับกรรมการถือหุ้นชาวจีนนั้นมีการให้ข้อเท็จจริงว่า คนไทยทั้งสามคนรู้จักกันโดยมีผู้ต้องหาบางรายคือนายประจวบกับนายมนัสเคยทำงานในบริษัทที่มีกรรมการชาวจีนเกี่ยวข้องอยู่และไม่ได้เริ่มงานกับบริษัทไชน่าเรลเวย์แต่เริ่มต้นมาจากทำงานกับบริษัทอื่นก่อนหากจำไม่ผิดคือบริษัทสันติภาพ Property จำกัดอย่างไรก็ตามทั้งหมดเป็นคำให้การของผู้ต้องหาและสุดท้ายต้องนำมาพิสูจน์ข้อเท็จจริงส่วนนายโสพลถูกชักชวนจากสองคนไทยดังกล่าวส่วนก่อนหน้านี้เหตุใดจึงไม่เข้าพบจนกระทั่งถูกออกหมายจับพนักงานสอบสวนได้มีการซักถามเช่นกันแต่ทุกคนไม่ตอบและอ้างว่าพอเห็นข่าวถูกออกหมายจับจึงเข้าพบพนักงานสอบสวนรวมถึงถามว่าทั้งสามคนไทยนี้อยู่ด้วยกันหรือไม่ทุกคนไม่ได้ให้ข้อมูลในส่วนนี้พันตำรวจตรีวรนันท์กล่าวด้วยว่าสำหรับการประกอบอาชีพของแต่ละคนนั้นส่วนใหญ่ทุกคนประกอบอาชีพที่มีรายได้ไม่สูงนักเฉลี่ยหลักหมื่นบาทมีทั้งในเรื่องของการค้าขายอาชีพรับจ้างโดยคำให้การจะระบุแต่ละคนทำอาชีพอะไรแต่เป็นเรื่องในสำนวนยังไม่เปิดเผยส่วนเรื่องหุ้นของนายโสพลได้ให้การเพียงรายเดียวและมีทนายความช่วยอธิบายในบางคำถามเพราะอาจไม่เข้าใจในรายละเอียดแต่ตัวของผู้ต้องหาตอบเองส่วนอีกสองรายขอให้การเป็นหนังสือเป็นลักษณะของการให้การเป็นหนังสือภายในสามสิบวัน โดยเรื่องการถือครองหุ้นของสามคนไทยตามสัดส่วนแต่ละบุคคลนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ปี หกสิบเอ็ด ถึง หกสิบแปด มีการสลับเพิ่มขึ้นลดลงซึ่งต้องไปดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งในส่วนเรื่องเส้นทางการเงินกำลังตรวจสอบอยู่พบว่ามีเงินสองส่วนเกี่ยวข้องบริษัทไชน่าเรลเวย์คือหนึ่งเป็นเงินหุ้นคนจีนถือแทนบริษัทไชน่าเรลเวย์ Number สิบ Engineering Group Company Limited จำกัด สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอนเข้ามาในนามบริษัทส่วนหุ้นของคนไทย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กำลังหาที่มาของแหล่งเงินและสองเป็นเงินที่กู้ยืมมาทำธุรกิจซึ่งกำลังไล่ย้อนเส้นทางการเงินอยู่อย่างไรก็ตามจากเงินในบัญชีของคนไทยแต่ละคนก็พบว่าไม่ได้มีเยอะมากบางคนมีเพียงแค่หลักหมื่นบาทค่ะ